เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 2 กับรายการ Produce 101 China นะฮะ ต้องบอกว่าตั้งแต่รอบออดิชั่นที่ผ่านมาเนาะคือตั้งแต่ดูตั้งแต่ EP 1 ใช่ไหมครับ จนมาถึง EP 2 ครบทุกทีมทุกบริษัทของน้องๆเนาะรู้สึกว่าโหทุกคนเตรียมตัวมาดีมาก แล้วก็ทุกอย่างมันสามารถพลิกล็อกไปได้หมดเลยอะแล้วสิ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเกิดขึ้นอีกแล้วก็คือการที่แบบมีน้องๆที่อยู่นอกเหนือจาก 101 คนที่แบบอยู่บน stand อะมา battle กันอีกแล้วเพื่อที่จะคัดคนที่แบบดีที่สุดจริง ๆ ที่จะเป็น 101 คนสุดท้ายที่จะได้ไปต่อกับรายการเนาะอันนี้ก็โอ้โหรู้สึกแอบเสียดายเบาๆที่ไม่ได้เห็นน้องๆวงซันชายทั้ง 3 คนได้ไปต่อนะฮะเพราะเรารู้สึกว่าด้วยความที่น้องทั้ง 3 คนเนี่ยมีลุคค่อนข้างแตกต่างกับไอดอลคนอื่นๆเนาะรายการเลยอาจจะมองว่าเฮ้ยอาจจะยังไม่เหมาะสมนะตอนนี้ก็เลยแบบต้องให้คนอื่นเนี่ยที่มีความเหมาะสมมากกว่าเข้าไปแทนที่น้อง แล้วก็ทั้ง 3 คนที่ได้เข้ามาแทนที่แล้วก็รู้สึกว่าเป็น 3 คนที่ไม่ธรรมดานะ ถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของเพื่อนๆที่เหลืออยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหแต่ละคนเนี่ยคือมีความสามารถครบเครื่องกันมากๆเลยอะทั้งร้องทั้งเต้น อีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าโหเรื่องหน้าตาแต่ละคนคือแบบน่ารักมาก ส่วนช่วง battle ของรายการนะครับ เรารู้สึกว่าการที่แบบ mentor เนี่ยให้น้องเนี่ยขึ้นแบบไปหาเพื่อนที่ต้อง battle ด้วยข้างบนอะเรารู้สึกว่าโอ้โหมันคือความกล้าจริงๆนะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยคือแบบต้องรวบรวมความกล้าเพื่อจะแบบไปแย่งที่นั่งของเพื่อนที่อยู่แล้วทั้ง 11 คนนะอันนี้ก็ถือว่าแอบลุ้นแล้วก็รู้สึกบีบใจมากๆ ส่วนคู่ battle ที่เรารู้สึกว่ามันบีบใจมากๆเลยนะนั่นก็คือคู่ของน้องมีมี่แล้วก็อีน่านะฮะต้องบอกว่า 2 คนนี้คือแบบสไตล์แบบคล้ายๆกันมากเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่น้องมีมี่เนี่ยตัวเล็กแล้วอีน่าตัวใหญ่อะคือจังหวะที่แบบอีน่าเข้าแบบไปเลือกมีมี่คือแบบเฮ้ยเรายังรู้สึกตกใจเลยแล้วเราเห็นหน้าน้องมิมี่เองน้องเองก็ตกใจเหมือนกันเหมือนแบบไม่ได้เตรียมตัวว่าคือรอบนี้จะต้อง battle อีก เพราะว่าเหมือนกับคิดว่าตัวอีน่าก็คือเหมือนกับได้มาแทนที่แล้วก็คงจะแบบได้อยู่ในคลาสแทนที่ซันชายใช่ป่ะแต่ไม่คิดว่าแบบอีน่าจะได้โอกาสขึ้นมา battle เพื่อแย่งไปอยู่คลาส A อะหลังจากที่ทั้งสองคนลงมา battle กันแล้วว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกคือเพื่อนๆทุกคนนะรู้สึกว่าเฮ้ยการตัดสินครั้งนี้มันรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ในความรู้สึกของน้องๆนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่อง detail ต่างๆ ที่เหล่าซือเองก็ได้อธิบายให้น้องๆว่ามันมีจุดไหนจุดไหนบ้างที่ทำให้อีน่าเนี่ยชนะมีมี่ไปเนาะแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันก็เคลือบแคลงใจอะอย่างตัวเราเองเราเป็นคนฟังใช่ไหมครับเราดูผ่านหน้าจอเราก็รู้สึกว่า performance ของน้องมีมี่นะตอนนั้นนะคือมันเหนือกว่าอีน่า อันนี้ความรู้สึกของเรานะ แต่ว่าพอนะจริงๆแล้วว่าตอนที่เราซื้อใส่มอนิเตอร์ได้เห็นชัดๆ ได้เห็นการเต้นการร้องของน้องสองคนนะมันก็คือการตัดสินนะตอนนั้นของ mentor จริงๆเนาะแล้วสิ่งที่เราประทับใจมากๆ คือการที่ Sunnee เนี่ยยกมือเพื่อถามเหล่าซือแบบตรงๆเลยว่าเฮ้ยหลักเกณฑ์ในการตัดสินในครั้งนี้คืออะไร เพราะว่า Sunnee เองเหมือนเป็นตัวแทนหมู่บ้านอะว่าเฮ้ยสิ่งนี้ที่เราเห็นมันค้านสายตาพวกเราจริงๆ เรารู้สึกว่ามีมี่ควรจะได้อยู่ต่อ ไม่ควรจะได้แบบลดไปอยู่คลาส B อ่ะ อันนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่า Sunnee เองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างรักเพื่อนรักน้องตัวเองมากๆเลยรู้สึกว่าอยากจะ protect น้องกับสิ่งที่ตัวเองมองว่ามันค้านสายตาตัวเองอ่ะ อันนี้ชอบแล้วก็ประทับใจน้องมากอ่ะคือจากที่ชอบน้องแบบ Sunnee อยู่แล้ว คือตอนนี้คือจบ EP 2 คือชอบหนักกว่าเดิมอีกเอาจริงๆ และหลังจากที่จบรอบคัดเกรดครั้งแรกไปแล้วนะครับ น้องๆเองก็ต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะเตรียมแสดง MV เพลงธีมรายการใช่ไหม แล้วต้องบอกว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบว้าวมากกรี๊ดมากเลยก็คือตอนที่อีป๋อขึ้นมาโชว์เต้นในเพลงธีมเพราะแบบมันสลัดคราบความเป็นแบบบอยแบนด์ความเป็นแรปเปอร์ของอีป๋อไปเลยอะคือเต้นแบบเป็นสไตล์เกิร์ลกรุ๊ปมากแล้วมันแบบโหดีต่อใจมากคือตอนนี้แบบโอ๊ยตกหลุมรักคือการว่าตอนนี้ตกหลุมรักอีป๋อไปเลยอะทีนี้พอมาถึงรอบที่น้องๆเนี่ยจะต้องมาทดสอบกับเพลงธีมเนาะต้องบอกว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยงัดทุกอย่างของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่มากๆเลยนะฮะแล้วก็ทุกๆคนทุกๆคลาสนะครับก็จะได้เงื่อนไขเดียวกันก็คือสามารถซ้อมกันได้ 3 วันก่อนวันทดสอบเนาะซึ่งเราถือว่าเฮ้ยนี่มันเป็นอะไรที่แบบมันแฟร์มากเลยนะแล้วก็การตัดสินของเหล่าซือทั้งหมดนะฮะก็ตัดสินเป็นกลางมากดูจาก performance ที่เห็นจริงๆนะตอนนั้นนะครับแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะมีโอกาสเลื่อนขั้นแล้วก็ลดขั้นลงมาได้แบบเท่าๆกันมากๆเลย ซึ่งเราก็ได้เห็นผลตัดสินไปแล้วเนาะว่าใครแบบได้เลื่อนขั้นบ้างได้แบบลดขั้นบ้างนะฮะต้องบอกว่าหลายๆคนที่เราเซอร์ไพรส์มากๆที่แบบโหได้ขึ้นไปเลยเหรอหรือบางคนแบบได้ตกไปเลยเหรอก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะฮะแล้วก็คนที่เราแบบแอบเสียดายนิดนึงนั่นก็คือน้อง Sunnee เนาะคือณตอนนั้นเหมือนเราซื้อเองก็บอกว่าน้องอาจจะยังแบบมีอาการบาดเจ็บด้วยทำให้เต้นไม่เต็มที่อาจจะยังแบบยัง perform ไม่เต็มแบบที่จะเข้ามาตรฐานคลาส A ก็เลยต้องแบบลดขั้นมาอยู่คลาส B ก่อน แต่ว่าแก๊ง 3A ของเราก็คือตกมาถึง 2 คนเนาะก็ตกไปอยู่คลาส B หมดเลย แล้วก็มีน้องมีมี่สามารถเลื่อนขั้นจากคลาส B ไปอยู่คลาส A ได้นะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่เซอร์ไพรส์เพื่อนๆมากๆเลยนั่นก็คืออีน่าอีกแล้วนะฮะอีน่าซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ battle ชนะน้องมีมี่ใช่ไหมฮะได้ไปแทนอยู่ในคลาส A เนาะแต่ณวันที่น้องทดสอบเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยข้อผิดพลาดเยอะมากจริงๆตอนที่เราดูเทปของน้องนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าการที่น้องแบบตุ๊บแรงจากคลาส A ไปอยู่คลาส F เนี่ยเรารู้สึกได้เลยนะว่าน้องแอบใจเสีย คือมันจากสูงสุดอะไปอยู่ต่ำสุดอะอันนี้คือสิ่งที่น้องเองก็อาจจะยังทำใจไม่ได้ในช่วงแรกเนาะแต่ว่าคนที่เสียใจมากที่สุดที่เราเห็นชัดๆเลยนะคะนั่นก็คือพี่เหมยฉีเนาะคือพี่เหมยฉีเนี่ยเป็นคนที่ติวอี้หน้ามาตลอดเลยนะตลอดระยะเวลา3วันนะครับซึ่งตัวพี่เหมยฉีเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยอีน่าก็เป็นหนึ่งคนที่ตั้งใจแล้วก็ขยันมากๆคือตัวน้องเองอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานการเต้นหรือว่าการร้องภาษาจีนแบบแข็งแรงเท่ากับคนอื่นๆเนาะแต่คือน้องใช้ความขยันความแบบความสู้ซึ่งตัวพี่เหมยฉีเองก็คงไม่คิดหรอกว่าน้องแบบจะตู้แปรงขนาดนี้ก็คือเขาเห็นฉากที่แบบพี่เหมยฉีร้องไห้ด้วยรู้สึกสะเทือนใจมากเลยรู้สึกว่าเป็นการคัดเกรดเพลงธีมที่แบบทุกๆคนแบบเสียใจมากนะเพราะเรารู้สึกได้เลยว่าทุกคนนะตอนนี้คือเริ่มสนิทกันแล้วในแต่ละคลาสของตัวเองอะคือจริงๆน้องๆแต่ละคลาสเนี่ยน่าจะสนิทสนมกันมากกว่า3วันอยู่แล้วเพราะเราคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมอื่นๆให้น้องๆเนี่ยเหมือนแบบละลายพฤติกรรมกันแล้วก็สนิทกันในคลาสมากขึ้นมาดูจากการร้องไห้ดูจากการเสียใจที่แบบเพื่อนๆจากไปแบบเพื่อนๆแบบลดคลาสเพิ่มคลาสกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยน้องแบบรักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบไม่อยากจากกันเลยอยากอยู่คลาสนี้ตลอดไปเอาล่ะก็สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้ยังไงใน EP หน้านะครับเราก็จะได้รู้กันแล้วนะครับว่าใครจะได้ขึ้นมาเป็น center ของเพลงธีมในครั้งนี้นะฮะยังไงอยู่ลุ้นไปด้วยกันนะครับบอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆซึ่งอยากรู้มากเลยว่าใน11คนนี้ใครจะได้เป็น center ของเพลงธีมในครั้งนี้นะและเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับยังไงวันนี้อาร์มไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ